Hello วันนี้พาเด็กๆนะคะมาว่ายน้ำที่คอนโดเพื่อนนะจ๊ะ
คลิปนี้นะคะจี้พาลูก2คนไปเองคนเดียวนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างคุณแม่เอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามในคลิปกันค่ะ
พาลูกไปว่ายน้ำบ้านเพื่อนหนูเลือกชุดว่ายน้ำเยอะมากเลยลูก
ไหน
แล้วสรุปหนูใส่ชุดไหนคะหนูใส่ชุดว่ายน้ำไปเลยเหรอลูก จะใส่จากบ้านไปเลยเหรอคะ
ใส่ออกจากบ้านไปเลย
น้ำก็ยังไม่อาบเลยค่ะ
เริ่มด้วยให้เด็กๆช่วยกันเตรียมของนะคะที่จะต้องนำไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ต้องเปลี่ยนหรือว่าของที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับการว่ายน้ำนะคะ
อันนั้นพับแล้วเหรอลูกยังไม่พับเลยหมามีช่วยมานี่หมามีสอนให้แต่พอทำอย่างนี้อ่านเอาแขนออกไปสิขยับแขนให้เหมือนอย่างนี้เก่งมากอ่ะแล้วทีนี้สะพอก็ เอาแขนพับมาอย่างนี้ แล้วเราก็พับ แล้วก็พับอีก แล้วก็พับอีก อ่ะ กระเป๋าพอไหมเนี่ย
พอน่าจะพอ
<laughs>
ส่วนนั้นตุงไป
มันตุงมากเลยนะเดี๋ยวเราต้องจัดสรรมันเนตใหม่นิดนึง
เหมือนเขาก็ได้ฝึกที่จะเรียนรู้ว่าถ้าเขาจะต้องออกไปทำกิจกรรมอย่างนึงเนี่ยเขาจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างมีเสื้อชูชีพเด็กเตรียมไปด้วยนะคะ
ดูวิวเหรอลูก
เขาห่างกันกี่เดือนคะ
1 นาทีค่ะ
อ๋อแฝด
แฝดค่ะ Hello วันนี้นะคะมาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะพาลูกมาว่ายน้ำที่คอนโดเพื่อนนะจ๊ะอันนี้มามามดนะคะฮัลโหล
สวัสดีค่ะกินน้ำก่อน
วันนี้มีเด็กๆที่จะลงน้ำทั้งหมด4 คน
สี่ชีวิต
แล้วก็คุณแม่2นะคะ Yes
ไม่ลงได้ไหม
ไม่ลงได้หรอ ไม่เอาต้องลงไปดูลูกสิ
เอาเชือกผูกเด็กเอาไว้แล้วก็ลาก
แล้วก็ลากมาอย่างเงี้ยเหรอ วันนี้เด็ก 4แล้วจ้า
บ่าย 3:30 ทุกคนเต็มมาก คนเต็ม
ทุกคนเต็มมาก
แต่แม่ไม่เต็ม แม่ไม่พอดูเพื่อนแม่ก่อนเพื่อนแม่ เรียกว่าเย็นเลยดีกว่า
จริงๆเคยพาเด็กไปเรียนว่ายน้ำเมื่อประมาณปีก่อนนะคะชาพอลเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยชอบดำน้ำนะคะเนื่องจากพอเรามีลูกแฝดเนี่ยเราจะต้องลงน้ำคู่ทั้งคุณพ่อและคุณแม่และบางทีฮอร์โมนคุณแม่แต่ละเดือนเนี่ยต้องตกกับวันว่ายน้ำทุกทีเลยเราก็เลยหยุดเรียนว่ายน้ำกันไปนะคะให้หมดหน้าโควิดไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยพาลูกกลับไปเรียนว่ายน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเสื้อชูชีพที่จี้ใช้รุ่นนี้นะคะเท่าที่มองเวลาลูกเล่นตอนที่เขาลงครั้งแรกเด็กก็จะมีความรู้สึกเหมือนกังวลตัว balance ตัวพยุงของหน้าอกเขาเนี่ยค่ะเหมือนเขาต้องออกแรงเยอะกว่าปกติมันจะต่างจากเสื้อชูชีพที่เป็นเหมือนเสื้อกั๊กนะคะที่แบบพอลงปุ๊บก็คือเหมือนตัวลอยเลยนะคะการใช้กำลังกล้ามเนื้อน่าจะแตกต่างกันเสื้อตัวนี้จะต้องออกแรงมากกว่าให้เด็กเคยชินเดี๋ยวจะต้องว่ายน้ำเองนะคะเพื่อนของแม่ค่ะตอนนี้จากลูก2กลายเป็นลูก4แล้วนะคะ
จี้
ดูสิคะ นับดูดีๆ 4 คนในเฟรม
นะเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกไหมลูกสนุกนะ
ตลกอ่ะมันตลกอ่ะอยู่บ้านดีน้ำ
โอเคอ่ะจะพอลงน้ำเลยลงน้ำพ่อยิ้มหน่อย
พี่ฮันหนูว่ายน้ำมา หนูออกมาจากตรงนี้นะหนูว่ายน้ำเป็นนะน้อง อันนี้หนูว่ายน้ำเป็นนะใช่ไหม
หนูเหรอคะตอนนี้หนูต้องพึ่งเสื้อชูชีพรู้ไหม เดี๋ยววันนี้พาไปเรียนว่ายน้ำโอเคไหมคะ
นี่ค่ะหนูว่ายน้ำแบบไม่มีปลาเลยนะ
จ้ะ
ถ้าปลาหนูไม่ชอบพวกมันนึกหนูอยากได้เฮือกหน่อย
นึกหน่อยๆเหรอคะ
ใช่ค่ะแบบหน่อยๆแบบนี้ค่ะหนูจะได้ยืนถึงอย่างนี้
วันนี้เนี่ยเพิ่งได้ลองใช้ชูชีพของเด็กเนี่ยเป็นครั้งแรก
ไม่มี ใครไม่
ตอนแรกลูกก็มีความแบบกลัวๆนิดนึงแต่ว่าเนี่ยเริ่มชินแล้วเพราะเขารู้ว่ามันทำให้เขาลอยได้ถ้าว่าในเรื่องของการใช้งานที่ว่าอันเนี้ย รุ่นเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่ พกพาง่ายพกเครื่องสูบลมซึ่งเครื่องก็จะไม่ได้ใหญ่มากก็เครื่องแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สูบนะคะ ก็จะสูบแบบนี้
น้อง
ตอนสูบก็คือว่าจะต้องรอน้องใส่ก่อนแล้วค่อยสูบ นะคะ ถึงจะโอเค สนุกไหมคะลูกสาว
สนุกสนุก
สนุกค่ะ แต่พอสนุกไหมคะ
สนุก
ลูกสนุกคุณแม่ก็ happy นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะไป ทาน สุกี้ชาบูกัน
หลังจากนี้ค่ะก็พาเด็กๆไปอาบน้ำนะคะแล้วทานข้าวเย็นกันนะคะแม่ก็วุ่นสุดๆไปเลยกลับมาถึงบ้านแม่สลบเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ